อ้าวเดี๋ยวนี่ใช่ไหม ท่าไหนมันแม่น
ครับอันนี้เงื่อนเงื่อนธนูนะครับคุณครู
อ่ะเอานี่
ปิยชาติจูมนานะครับเป็นผู้ที่ สาธิตนะครับการสอน
อ้าว
ผูกเงื่อนธนูนะครับ
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วคะ
นี่ครับ
อันนี้เขาเอิ้น
เวลาลง